สวัสดีครับพี่ขายอะไรครับพี่
ขายข้าวเกรียบครับ
ข้าวเกรียบมันคือข้าวเกรียบอะไรครับ
ปลาครับ
ข้าวเกรียบปลาปัตตานีด้วยเหรอผมเห็นพี่บอกว่าข้าวเกรียบปลา
ครับ ครับ ครับ
ปัตตานี
ครับ
นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
กรอบอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยอันนี้พี่มาจากปัตตานีเลยเหรอ
ครับ
แล้วพี่อยู่ที่ไหนครับพักที่ไหนครับเนี่ย
อยู่นอกเจาะครับ
อยู่หนองจอก
ครับ
แต่มาขายที่หน้าแมคโครแถวนี้ทำไมพี่ถึงมาขายหน้าแมคโครครับ
ครับครับ แต่ที่นี่เขาเยอะครับ
อ๋อแบบคนเยอะอะไรอย่างนี้
อ่าครับครับ
ขายถุงเท่าไหร่ยังไงครับพี่
ห้าสิบห้าบาทเองครับ
ถุงละห้าสิบห้าบาท
ราคามีแล้วครับ
อ่าถุงละห้าสิบห้าบาทนี่ ใครอยู่แถวรามคำแหงนะครับอยู่แถวแมคโครนี่มาช่วยอุดหนุนพี่ได้พี่ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อเอ่อมะครับ
ชื่อมะ
ครับ
อันนี้คือช่วยครอบครัวครอบครัวพี่มีกี่คนครับมีลูกมีอะไรอย่างงี้ไหมครับพี่
มีครับ
มีลูกกี่คนครับพี่
มีลูกห้าคนครับเลี้ยงสี่คนครับ
นี่เลี้ยงทั้งครอบครัวเลยเหรอขายก๋วยเกี๊ยบเนี่ย
ครับไม่มีอะไรทานเลยครับเดี๋ยวนี้
แล้วทำไมถึงขึ้นมาจากปัตตานีครับพี่
ครับ
ทำไมถึงขึ้นมาขายที่กรุงเทพอะครับ
นี่ยะอยู่ในเจาะครับกับ
อ่า
หลานครับ
อ่า
ไม่มีอะไรทานเลยครับเพราะรายเดือนเลยครับจากเดือนเท่าไหร่ครับมาเลเซียไปไม่ได้ก็หมดเลยครับ
อ๋อแต่ก่อนคือทำงานที่มาเลเซีย
ครับครับ
แล้วพอไปมาเลเซียไม่ได้พี่ก็เลยต้องมาที่นี่อยู่ที่นู่นก็ไม่มีอะไรทำก็เลยขึ้นมาที่นี่ดีกว่า
ครับ ไม่ ครับ ก็พอดียะนะถ้าไม่มียะก็
อืม
อดแน่ครับ
อ๋อก็คือมียะก็เลยมาช่วยยะมาอยู่กับยะอะไรอย่างนี้ โอเคครับเดี๋ยวผม อุดหนุนเท่าที่ผมไหวนะพี่
ครับ
อาสักสองถุงแล้วกันบ้านผมมีแค่สองคนเดี๋ยวกินไม่หมด
ครับได้ได้ได้ครับ
แต่ถ้านี่ครับใครอยู่แถวรามคำแหงอยู่แถวรามคำแหงร้อยสิบร้อยสิบสองนี่มาอุดหนุนพี่เขาได้ครับ
ครับ
ข้าวเกรียบปัตตานีครับ ช่วยกันครับคนละถุงสองถุงช่วยครอบครัวพี่เขาครับ
ครับ
ช่วยกันครับ
ครับ
ไปแล้วครับเดี๋ยวผมขอซื้อกันครับมาพี่สองถุงมา
เลือกเองเนาะ แต่ง่ายผมทำปลาเยอะ
อ๋อพอปลาเยอะมันจะแตกง่าย
ครับจริงครับ
อ่า
ไม่ใช่แต่ง่ายครับ แต่นี้
นี่พี่
ใส่ครับ
เดี๋ยวชิมเลยดีกว่าชิมเลยดีกว่า
อ่าชิมก่อนเลยครับมาดีครับ ถ้าไม่ไม่รับปลาให้ฟรีครับ
จะ ถ้าไม่อร่อยให้ฟรีเลย
อืมให้ฟรีเลยครับ
โอ้โหไม่อร่อยให้ฟรีนะครับ
จริงครับมาเชื่อ
พี่แกบอกว่าปลาเยอะมันก็เลยแตกง่าย
ถ้าไม่รับให้ฟรีครับ
กรอบครับ หอมปลา ไม่เหม็นหืน รับรองโดยผม มามาช่วยพี่เขา อร่อย ไปแล้วครับเจอกันครับมาอุดหนุนพี่เขาครับ ข้าวเกรียบปลาปัตตานีถุงละห้าสิบห้าบาทเองจากพี่เขาเองเลยช่วยกันช่วยครอบครัวช่วยกันทุก หมู่เหล่าครับไปแล้วครับ
ครับ